สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกุ้งแม่น้ำมะพร้าวอ่อนกันครับ ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำสต๊อกกุ้ง ให้นำเปลือกกุ้งลงไปคั่วจนสุกหอม พอเปลือกสุกและเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม ตามด้วยน้ำสต๊อกไก่ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนเดือด และนำมากรองเอาเปลือกออกก็จะได้เป็นน้ำซุปกุ้ง ต่อมาเรามาเตรียมเครื่องแกงสำหรับทำต้มยำกันครับ ให้นำข่าตะไคร้หอมแดง มาตำรวมกันจนละเอียดและพักไว้ก่อนครับ เราเริ่มทำต้มยำกันครับ ตั้งหม้อใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพริกเผา และเครื่องแกงต้มยำที่โขลกเตรียมไว้ลงผัดให้หอม ตามด้วยมันกุ้ง ผัดต่อจนมันกุ้งแตกมันเล็กน้อยครับ พอมันกุ้งแตกมันกระจายตัวกันดี ให้ค่อยๆ ใส่น้ำสต๊อกและน้ำมะพร้าวลงไปในหม้อ ต้มต่อจนเดือด แล้วตามด้วยข่าตะไคร้ หอมแดง เห็ดฟางและมะพร้าวอ่อน จากนั้นต้มจนเดือดอีกครั้งครับ ต่อมาให้ใส่กุ้งแม่น้ำที่เราปอกเปลือกและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ตามลงไปในหม้อ พร้อมปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือมะนาวพริกขี้หนูบุก และใบมะกรูด หรือปรุงรสตามชอบได้เลยครับ สุดท้ายใส่ผักชีฝรั่ง และผักชีไทยซอย พร้อมพริกทอดบุก เพิ่มกลิ่นหอม รสแซ่บจัดจ้าน จากนั้นปิดไฟพร้อมจัดเสิร์ฟ ต้มยำกุ้งแซ่บๆ หวานธรรมชาติจากมะพร้าวอ่อน Enjoy ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี อย่าลืมทำตามกันนะครับ